สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้พบกันในวันเสาร์นะครับ อันสดใสนะครับ หนาวมากเลยครับ ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับ ก็ยังไงก็รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอเลื่อยนะครับ เลื่อยอเนกประสงค์นะครับ ซื้อมานะครับในทางออนไลน์นะครับ ที่ผมเคยได้รีวิวไว้ว่า กล่องบรรจุภัณฑ์สวยงามขนาดไหน ทีนี้ผมจะมารีวิวว่า ตัดนะครับ ตัดต้นยูคาเนี่ยนะครับ จะขาดไหมครับเนี่ยวิธีการครับก็คือเอาใบมีดออกนะครับเนี่ยกดตรงนี้ครับ นี่ฮะปึ๊บนี่เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าจะเอาลงก็กดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง นะครับแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ดูว่าคมขนาดไหนหรือเป็นยังไงครับ ไปชมกันครับ นี่ครับไม้ยูคานะฮะ โอ้ ยอดมากเลยท่านผู้ชม โอ้โห แทบไม่ใช่ต้องใช้แรงกดเท่าไหร่ครับ นี่ฮะ ขาดครับท่านผู้ชมโอ้โห ชั้นเยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวให้ดูอีกอันหนึ่ง นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับขาดเลยครับ ไม่ต้องใช้แรงกดเท่าไหร่ โอเคครับยี่ห้อนี้ใช้ดีครับบอกต่อครับ ครับทุกท่านครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องวันนี้ขอสวัสดีครับ เยี่ยมเยี่ยม